การหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสมีผลบังคับใช้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 15 เดือน ที่พื้นที่ฉนวนกาซาและอิสราเอลสงบลง ส่วนวินาทีฮามาสปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล 3 คน คือเอมิลี่ ดามารี โรมิโกเนน และโดรอน สไตน์เบรเกอร์ แลกกับอิสราเอลที่ได้ปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายสิบคน จากเงื่อนไขข้อตกลงที่จะปล่อยนักโทษรวมทั้งสิ้นประมาณ 90 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเยาวชน นอกจากนี้ในเฟสแรกจะมีการลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าสู่ฉนวนกาซาด้วย ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ออกมาต้อนรับเหล่านักโทษที่ถูกปล่อยตัว และบางส่วนกลับไปสำรวจความเสียหายยังบ้านของตัวเอง ท่ามกลางซากปรักหักพังในหลายพื้นที่ ด้านนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลประกาศชัด หากข้อตกลงนี้ล้มเหลว อิสราเอลพร้อมกลับมาสู้รบใหม่ โดยวิธีการใหม่และแข็งแกร่งกว่าเดิม ข้อตกลงหยุดยิงนี้จะดำเนินไปอีก 6 สัปดาห์ โดยจะมีการปล่อยตัวประกันและนักโทษเพิ่มเติม รวมถึงส่งความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง